ก็ต้องบอกว่าถ้าเปรียบยุคนี้เองเป็นยุคตื่นทองของ AI นะครับที่ใครๆก็พากันวิ่งเข้าหาขุมทรัพย์ เราก็คงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าใครคือคนที่ขาย “พลั่ว” และ “เสียม” ที่รวยที่สุดในโลก แน่นอนนะครับ ชื่อแรกที่ทุกคนนึกถึงคือ Nvidia เจ้าพ่อผู้ผลิตชิปประมวลผล ที่ราคาหุ้นพุ่งทะยานจนน่าตกใจ แต่รู้ไหมครับว่าแม้แต่ Nvidia เองถ้าขาดสิ่งนี้ไป ชิปที่ทรงพลังที่สุดของเขาเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นแค่แผ่นซิลิคอนที่ไร้ค่านะครับ สิ่งนั้นก็คือความจำหรือ Memory และบริษัทที่กุมหัวใจสำคัญนี้ไว้เนี่ยไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นหูกันอย่างซัมซุงหรือบริษัทอเมริกันอย่างไมครอน แต่กลับกลายเป็นบริษัทจากเกาหลีใต้ที่ครั้งหนึ่ง เคยเกือบล้มละลายนะครับ และถูกมองว่าเป็นลูกเมียน้อยในวงการ บริษัทนั้นมีชื่อว่า SK Hynix พอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยเจาะลึกกันนะครับว่าบริษัทที่เคยอยู่นอกสายตา พวกเขาพลิกเกมกลับมาเป็นผู้บงการตลาด AI โลกได้ยังไง กลยุทธ์ของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การขายของนะครับ แต่คือการเดินหมากรุก 3 ตาที่เดิมพันด้วยอนาคตของบริษัท และอาจจะรวมถึงอนาคตของภูมิรัฐศาสตร์โลกด้วยพอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยเจาะลึกกันเรื่องนี้นะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story Podcast EP นี้สนับสนุนโดย BNAS ตัวจริงเรื่องวางระบบ network และ Private Cloud ระบบเก็บข้อมูลบริการติดตั้งดูแลครบจบในที่เดียว BNAS ให้คำปรึกษา IT Solution ออกแบบติดตั้ง network Wi-Fi CCTV และระบบ video conference หมดกังวลเรื่อง service เพราะ BNAS มีทีมงาน support ที่แข็งแรง พร้อมดูแลลูกค้าอย่างมืออาชีพ ซึ่งก่อนจะไปดูว่า SK Hynix ทำอะไรในอนาคตเนี่ย ผมก็อยากพาทุกท่านย้อนกลับไปดูอดีตสักนิดนะครับ เพื่อเห็นภาพว่าทำไมความสำเร็จครั้งนี้มันถึงยิ่งใหญ่มากๆ จริงๆแล้ว SK Hynix ไม่ได้เริ่มต้นด้วยชื่อนี้นะครับ ย้อนกลับไปในปี 1983 พวกเขาคือ Hyundai Electronics ใช่ครับ ก็คือเครือเดียวกับรถยนต์นั่นแหละครับ แต่เส้นทางชีวิตของพวกเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 1997 พวกเขาต้องแบกรับหนี้สินมหาศาล จากการถูกบีบให้ควบรวมกิจการกับ LG Semicon จนบริษัทแทบจะไปไม่รอดแล้วนะครับในตอนนั้น จนกระทั่งในปี 2012 จุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อกลุ่ม SK Group ตัดสินใจเข้าซื้อกิจการ ตอนนั้นนักวิเคราะห์หลายคนส่ายหัวนะครับ บอกว่าจะซื้อบริษัทนี้ไปทำไม ธุรกิจหน่วยความจำมันตันแล้ว แต่ SK Hynix ภายใต้บ้านหลังใหม่กลับมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับ เพราะในขณะที่คู่แข่งอย่างซัมซุงมัวแต่โฟกัสที่การผลิตชิปให้ได้ปริมาณมากๆ เพื่อลดต้นทุน หรือทำ Economy of Scale นะครับ ทางฝั่ง SK Hynix กลับซุ่มพัฒนาเทคโนโลยีใหม่แบบเงียบๆ ที่ชื่อว่า HBM หรือ High Bandwidth Memory แล้วเจ้า HBM นี่มันคืออะไรนะครับทำไมมันถึงเปลี่ยนโลก ให้ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าชิปประมวลผลของ Nvidia คือรถสปอร์ต Ferrari เลยนะครับ ที่วิ่งได้เร็วมากๆ แต่กลับไปใช้อยู่ในถนนที่เป็นซอยแคบๆ ซึ่งต่อให้รถแรงแค่ไหนนะครับ มันก็วิ่งไม่สะดวกนะครับ หน่วยความจำแบบเดิมก็คือซอยแคบๆที่ว่านั้นนะครับ แต่ HBM ของ SK Hynix คือการเปลี่ยนซอยแคบๆให้กลายเป็นทางด่วน 8 เลนซ้อนกันหลายชั้น เทคโนโลยีนี้เนี่ยใช้วิธีการเจาะรูผ่านเนื้อซิลิคอน หรือที่เรียกว่า TSV เพื่อเชื่อมชิปหลายๆชั้นเข้าด้วยกันในแนวตั้ง เหมือนกับการสร้างตึกสูงๆ แทนที่จะสร้างบ้านชั้นเดียวทำให้ข้อมูลวิ่งเข้าออกได้มหาศาลและรวดเร็วแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และเมื่อยุคของ AI มาถึงนะครับ เมื่อ ChatGPT ต้องการประมวลผลข้อมูลมหาศาล ถนนซอยแคบๆแบบเดิมมันก็รับไม่ไหวนะครับ โลกทั้งใบเลยต้องวิ่งมาหาคนที่มีทางด่วน 8 เลนหลายชั้น และคนคนนั้นก็คือ SK Hynix นั่นเอง ผลลัพธ์คืออะไรนะครับ ดูตัวเลขปี 2025 นะครับ ส่วนแบ่งการตลาด HBM ของพวกเขาเนี่ยกวาดไปถึง 58% ทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น กำไรจากการดำเนินงานโตขึ้น 101% เรียกว่ารวยเละๆเลยนะครับ จนกลายเป็นกระดูกสันหลังของวงการ AI ไปแล้วในตอนนี้ แต่ความสำเร็จระดับนี้เนี่ยย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกัน และนี่คือที่มาของกลยุทธ์ 3 เสาหลักหรือ Triple A Strategy การเป็นที่1เนี่ยว่ายากแล้วนะครับ แต่การจะรักษาตำแหน่งที่ 1 มันยากกว่าอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ท่ามกลางสงครามเย็นทางเทคโนโลยีระหว่างจีนกับสหรัฐ และคู่แข่งเขี้ยวลากดินต่างๆ SK Hynix เลยงัดกลยุทธ์ออกมา 3 ข้อ ซึ่งมันเป็นการเดินหมากที่กล้าและบ้าบิ่นที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ธุรกิจเกาหลีนะครับ เสาหลักที่ 1 ก็คือการบุกเข้าถ้ำเสือ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะในขณะที่โลกกำลังแตกแยก SK Hynix เลือกที่จะสร้างป้อมปราการใหม่ในรัฐอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ใช่แค่ไปตั้งออฟฟิศขายของนะครับ แต่พวกเขาทุ่มเงินเกือบ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 130,000 ล้านบาท เพื่อสร้างโรงงาน Advanced Packaging แห่งแรกในอเมริกา คำถามคือทำไมต้องเป็น Packaging และทำไมต้องเป็นอินเดียนานะครับ ก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับ เพราะว่าหัวใจของการทำ HBM ไม่ใช่แค่การผลิตชิป Memory แต่คือขั้นตอนการแพ็คหรือการนำชิปมาเรียงซ้อนกัน และเชื่อมต่อกับชิปประมวลผล ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่มีมูลค่าสูงสุดและยากที่สุด การย้ายฐานการผลิตส่วนนี้ไปสหรัฐเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก 3 ตัวครับ 1 คือได้ใจอเมริกา เป็นการตอบสนองนโยบาย Made in America ของรัฐบาลสหรัฐเต็มๆนะครับทำให้พวกเขาได้รับเงินสนับสนุนจากกฎหมาย Chips Act หลายร้อยล้านเหรียญ 2 ก็คือได้ความใกล้ชิด โรงงานนี้เนี่ยจะทำให้พวกเขาอยู่ใกล้กับลูกค้าเบอร์หนึ่งอย่าง Nvidia และ AMD มากขึ้น ลดความเสี่ยงเรื่องการขนส่งข้ามโลก และข้อ 3 ก็คือได้พันธมิตรนะครับ ข้อมูลระบุว่าโรงงานนี้ตั้งอยู่ที่ Purdue Research Park ซึ่งเป็นการจับมือกับมหาวิทยาลัย Purdue มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านวิศวกรรม เพื่อเข้าถึงแหล่งมันสมองและบุคลากรระดับท็อปของโลก นี่คือการซื้อความปลอดภัยทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยเอาตัวเองไปผูกไว้กับมหาอำนาจเบอร์หนึ่ง สำหรับเสาหลักที่2นะครับก็คือเรื่องของ speed นั่นเอง ในโลกของชิปใครหยุดเดินคือตายนะครับ มีข้อมูลที่น่าตกใจบอกว่าสินค้า HBM ของ SK Hynix สำหรับปี 2026 ตอนนี้ขายหมดเกลี้ยงแล้ว แทนที่พวกเขาจะนั่งยิ้มรอรับเงินนะครับ พวกเขากลับเลือกที่จะเร่งเครื่องครับ พวกเขาสั่งเดินหน้าการผลิตที่โรงงาน M15X ให้เร็วขึ้นกว่ากำหนดเดิมถึง 4 เดือน และโรงงานนี้เนี่ยจะไม่ใช่โรงงานธรรมดาธรรมดานะครับ แต่จะเป็นโรงงานแห่งแรกของโลกที่อุทิศให้กับการผลิต HBM4 ซึ่งเป็นเจเนเรชันต่อไป คำถามคือทำไมต้องรีบขนาดนี้นะครับ เพราะคู่แข่งอย่างไมครอนกำลังหายใจรดต้นคอมานั่นเองนะครับ และซัมซุงเองพวกเขาก็เริ่มตื่นจากการหลับไหลแล้ว การเร่งผลิต HBM4 คือการการันตีว่าชิป AI รุ่นต่อไปของ Nvidia ที่ชื่อ Rubin จะต้องใช้ของ SK Hynix เป็นหลัก เนื่องจากไมครอนเนี่ยอาจจะพลาดโอกาสในรอบนี้นะครับ เพราะปัญหาทางเทคนิคบางอย่าง นี่จึงเป็นจังหวะที่ SK Hynix ต้องรีบตอกย้ำความเป็นเจ้าตลาด ทิ้งห่างให้คู่แข่งตามไม่ทัน จนกว่าจะหมดรอบเทคโนโลยีนี้ และเสาหลักที่ 3 ก็คือการแยกแผ่นดินนะครับ ข้อนี้ผมว่าน่าสนใจที่สุดนะครับ และดูเหมือนว่าจะอันตรายที่สุดด้วย เราทุกคนรู้ดีนะครับว่าสหรัฐพยายามกีดกันไม่ให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยี AI ขั้นสูง SK Hynix ซึ่งมีโรงงานขนาดใหญ่อยู่ที่จีนนะครับ ที่เมืองอูชีจึงตกที่นั่งลำบาก พวกเขาเลยตัดสินใจใช้กลยุทธ์แยกการผลิตอย่างชัดเจนนะครับ ของดีของเทพ พวกเทคโนโลยี HBM รุ่นใหม่ ชิปที่ซับซ้อนที่สุด จะถูกเก็บไว้ผลิตในเกาหลีใต้และโรงงานใหม่ในอินเดียนาประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ส่วนของเก่าของตกรุ่น โรงงานในจีนจะถูกจำกัดให้ผลิตได้แค่ชิปรุ่นเก่า หรือรุ่นมาตรฐานทั่วไปเท่านั้น นี่คือการยอมตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตนะครับ พวกเขายอมลดบทบาทของโรงงานในจีนลง เพื่อไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์กับสหรัฐ และเพื่อป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีขั้นสูงรั่วไหลไปยังคู่แข่งชาวจีน ฟังดูเหมือนเป็นแผนที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ มีทั้งฐานที่มั่นในอเมริกา มีทั้งเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และมีการจัดการความเสี่ยงเรื่องจีน แต่ในโลกธุรกิจไม่มีอะไรได้มาแบบฟรีๆนะครับ ทุกการตัดสินใจเนี่ยมีราคาที่ต้องจ่าย และราคาที่ SK Hynix กำลังจ่าย อาจจะนำมาซึ่งฝันร้ายในอนาคต เพราะภายใต้ตัวเลขสวยหรูรายได้กว่า 70,000 ล้านดอลลาร์นะครับ มีระเบิดเวลา 2 ลูกที่กำลังทำงานอยู่ ระเบิดลูกที่ 1 ก็คือกับดักเรื่อง CAPEX การขยายโรงงานทั้งในสหรัฐและเกาหลีพร้อมๆ กับการเร่งวิจัย ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล ยิ่งเทคโนโลยีสูงขึ้นต้นทุนการผลิตก็ยิ่งแพงขึ้นเป็นเงาตามตัวคำถามคือถ้าวันหนึ่งฟองสบู่ AI มันเกิดแตกขึ้นมา หรือถ้าความต้องการชิปไม่ได้โตเร็วอย่างที่คิด โรงงานมูลค่าแสนล้านเหล่านี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นภาระหนี้สินก้อนโตที่ฉุดให้บริษัทจมน้ำได้เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในยุค 90 เลยนะครับ ส่วนระเบิดลูกที่ 2 ก็คือปีศาจที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเองจำเสาหลักที่ 3 เรื่องการทิ้งเทคโนโลยีเก่าไว้ที่จีนได้ใช่ไหมครับ การที่ SK Hynix และเจ้าอื่นๆ มุ่งแต่จะทำของพรีเมียมอย่าง HBM และลดความสนใจในตลาดชิปทั่วไป มันทำให้เกิดสุญญากาศในตลาดนะครับคำถามคือแล้วใครล่ะครับที่รอเสียบช่องว่างเหล่านี้ คำตอบคือ CXMT หรือฉางชิน Memory ครับ นี่คือผู้เล่นหน้าใหม่จากจีนที่กำลังมาแรงมากๆ ข้อมูลล่าสุดระบุว่า CXMT กำลังขยายการผลิตอย่างบ้าคลั่ง โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนแบบไม่อั้น เพื่อผลิตชิป DDR4 และ LPDDR4 ที่ใช้ในมือถือและคอมพิวเตอร์ทั่วไป ในขณะที่ SK Hynix วิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อคว้าตลาด AI พวกเขากำลังเปิดประตูหลังบ้านทิ้งไว้ ให้คู่แข่งจากจีนเข้ามาตีตลาดล่างและตลาดกลางจนแตกพ่าย อย่าลืมนะครับว่าชิป HBM กำไรดีก็จริง แต่มันขายได้เฉพาะกลุ่มลูกค้า Enterprise เท่านั้น แต่ชิปทั่วไปคือสิ่งที่อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าพันล้านชิ้นทั่วโลก ถ้าจีนยึดตลาดนี้ได้นะครับ พวกเขาจะมีเงินทุนมหาศาลที่จะค่อยๆไต่ระดับเทคโนโลยีขึ้นมาท้าทาย SK Hynix ในอนาคต นี่คือสถานการณ์ที่คล้ายกับ The Innovator Dilemma ที่มัวแต่สนใจของใหม่จนลืมป้องกันฐานที่มั่นเดิม คุ้นๆใช่ไหมครับ ผมเล่าเรื่องบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าจีนมาแล้วนะครับ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับกับอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า แบรนด์อย่างกรี แบรนด์อย่าง Hisense TCL Haier ล้วนทำแบบนี้มาทั้งสิ้นนะครับ อยู่ดีๆเจาะตลาดล่างมาก่อน แล้วสุดท้ายก็ทำการวิจัยและพัฒนา จนสามารถสร้าง product ในระดับบนได้ในท้ายที่สุดนะครับ และที่สำคัญตลาดล่างเนี่ยมันฐานใหญ่มากๆ ถ้าจีนกอบโกยตลาดนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยมันน่ากลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เดียวกับอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นเคยโดนมาแล้วนะครับ สุดท้ายเรื่องราวของ SK Hynix มันบอกอะไรเราบ้างนะครับ จากบริษัทมวยรองที่เกือบล้มละลาย พวกเขาเดิมพันหมดหน้าตักกับเทคโนโลยีที่ไม่มีใครเชื่อ จนวันนี้เนี่ยพวกเขากลายเป็นราชาแห่งหน่วยความจำ AI ที่โลกขาดไม่ได้ไปแล้วนะครับ กลยุทธ์ของพวกเขาในวันนี้คือภาพสะท้อนของโลกธุรกิจยุคใหม่ครับ ยุคที่คุณเก่งเทคโนโลยีอย่างเดียวไม่พอ แต่คุณต้องเก่งภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับ คุณต้องรู้ว่าจะตั้งโรงงานที่ไหน จะจับมือกับใคร และจะทิ้งใครไว้ข้างหลัง SK Hynix เลือกที่จะสร้างกำแพงล้อมรอบเทคโนโลยีชั้นสูงของตัวเอง แล้วกระโดดไปอยู่ในอ้อมกอดของอเมริกา แต่นั่นก็แลกมาด้วยการปลุกยักษ์หลับในจีนให้ตื่นขึ้นมานะครับ เราก็ต้องมาติดตามกันดูต่อไปนะครับว่าในอีก 5-10 ปีข้างหน้า SK Hynix พวกเขาจะยังคงนั่งอยู่บนบัลลังก์นี้ได้เหมือนเดิมหรือไม่ กำแพงที่พวกเขาสร้างขึ้นจะกลายเป็นกรงขังตัวเองในวันที่คู่แข่งจากจีนตีโอบล้อมเข้ามาได้สำเร็จ เพราะในโลกเทคโนโลยี ราชามักจะถูกโค่นล้มในวันที่พวกเขารู้สึกปลอดภัยที่สุดเสมอ นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ SK Hynix ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก TrendForce Bloomberg Reuters และ Pulse News ผมก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าตอนนี้สำหรับผู้ที่ฟังผ่านแพลตฟอร์ม YouTube ช่องของเราเปิดระบบ Membership อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับชาว geek ตัวจริงที่อยากได้ความพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตาสัญลักษณ์เท่ๆหลังชื่อ หรือสิทธิ์ในการเลือกหัวข้อคลิป ลองกดเข้าไปดูในรายละเอียดที่ปุ่มสมัครหรือจอยข้างล่างได้เลยนะครับเริ่มต้นแค่เดือนละไม่กี่บาท มาร่วมเป็นชาวแก๊งเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @THARADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ